สวัสดีค่ะ ชื่ออ้นนะคะ อ้นทำงานที่มหาวิทยาลัยพายัพเกี่ยวกับนักศึกษาต่างชาตินะคะ แล้วก็อ้นมีโอกาสร่วมมือกับเพื่อนๆที่เป็นมิชชันนารีเราได้เปิดหนังสือร้านนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทด้วยชื่อ Book and Thinker นะคะ เรา ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพ เรา เปิดทุกๆวันอังคารแล้วก็ถึงวันเสาร์นะคะ สิบโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะ เรามาดูข้างในว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้คริสต์มาสเราก็จะมีบรรยากาศในร้านนะคะ เรามีต้นคริสต์มาส เราที่ร้านนะคะ เรามี อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับ เอกสารของเด็กๆนะคะ นี่เกี่ยวกับ เอ บี ซี 字母拼写นะคะ แล้วก็มีการ์ดเล็กๆ แล้วก็จะมีรูปภาพนะคะสำหรับเด็กๆ มีสี มีกระเป๋าสวยๆนะคะ สามารถที่จะ ใส่ของได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เรามีหนังสือ มากมายเลยนะคะ หนังสือเกี่ยวกับอ่านี่เกี่ยวกับ 子女心的父母亲เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ มีเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเป็นโสด แล้วก็เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุต่างๆ มีหนังสือเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีหนังสืออีกเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ภาษารักห้าภาษาที่เราหลายคนรู้จักแต่นี่เป็นภาษาจีนนะคะ อ่ะ แล้วยังมีหนังสือที่เราอาจจะรู้จักนะคะเป็น อ่าอย่างนี้เป็นบิลลี่เกรแฮมนะคะซึ่งเป็นเวอร์ชันภาษาจีน แล้วก็มีจอห์นวิคลิฟต่างๆ ซึ่งเรามีหนังสือเกี่ยวกับมิชชันนารีหนังสือเกี่ยวกับศาสนศาสตร์หลายอย่างก็ดูได้ แล้วข้างบน <laughs> ข้างบนเป็นของที่ระลึกแบบชิ้นใหญ่ๆนะคะนี่เกี่ยวกับประภาคารนะคะที่พระเยซูบอกว่าให้เราเป็นเกลือ บอกว่าถ้าผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ก็จะอยู่ไม่ไม่อยู่ในความมืดอีกต่อไปนะคะ นี่เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับ การเป็นสามีภรรยา นี่ รูปนี้ ดีมากนะคะ เป็นยอห์นบทที่สามข้อหกที่บอกว่า神爱世人，甚至将他的独生子赐给他们，叫一切信他的不至灭亡，反得永生。ก็คือยอห์นบทที่สามข้อหกบอกว่า อ่าตรงอันนี้คือภาษาอังกฤษนะคะ มีสองภาษาเลย นี่ก็จะเป็น Great Commission นี่หนึ่งในหนึ่งโคลีนนะคะเกี่ยวกับความเชื่อความหวังและความรัก ค่ะยังมีอีกหลายอย่างสามารถมาดูได้นะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นของที่ระลึกร้านเราตรงนี้นะคะเรามีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งเรามีมุมกาแฟ สามารถมาดูได้นะคะเรามีน้ำแข็งเรามีมุมกาแฟซึ่งสามารถที่ self-service ได้ ค่ะเราไม่มีเงินแต่ว่าถ้าใครอยากจะ donate ก็ตามสบายค่ะเรามีน้ำฟรี <laughs> เราจะมาดูของที่ระลึกนิดนึงนะคะ อ่านี้มีเพื่อนๆมาแสดงความยินดีให้กับเรา <laughs> ดอกไม้สวยๆค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมของที่ระลึกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปไม้กางเขนแล้วก็มี ข้อความต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของพระพรแปดประการเกี่ยวกับยอนแล้วก็เกี่ยวกับความรักของพระเจ้านะคะ โอเคนี่ก็จะเป็น magnet รักน่ารักน่ารักเล็กๆนะคะ อืมเราเกี่ยวกับนี่ป้ายต่างๆอ่า ใครที่หาตะเกียบ <laughs> นี่ตะเกียบสแตนเลสนะคะ มีข้อความด้วย อ่า ค่ะแล้วก็มี ของที่ระลึกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็มีมุมนี้อีกนิดหน่อย อาจารย์สามารถดูข้างในค่ะเรามี อาทูตสวรรค์ร้องเพลง แล้วก็มีไม้กางเขนนะคะซึ่งพูดถึงความรักสามีภรรยาเกี่ยวกับหาต่างๆนี่ก็จะเป็น สดุดีบทที่ยี่สิบสาม หลายอย่าง อ่าอันนี้ก็ น่ารักมากมีไฟด้วย <laughs> โอเค ค่ะร้านเราเพิ่งเปิดนะคะถ้าหากว่าใครสนใจก็มาได้นะคะช่วงนี้เรากำลัง สมัครสมัครสมาชิกฟรีถ้าใครที่เป็นศิษยาภิบาลเป็นผู้รับใช้เรามีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าใครเป็นผู้เชื่อทั่วไปนะคะสมาชิกทั่วไปเรามีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ติดตามแล้วก็ลองเข้ามาดูนะคะอยู่ในมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ
เปิด
สวัสดี
กี่โมงครับ